มนุษย์ส่วนใหญ่ ที่เกิดมาบนโลกใบนี้แล้ว ย่อมมีความปรารถนา ส่วนมากก็ไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือ ปรารถนาที่จะมีงานที่ดี มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีคู่ครองที่ดี มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความปรารถนาของมนุษย์ที่เกิดมาแล้วก็จะมีความปรารถนา ไปในทิศทางนี้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงที่เราปรารถนามาทั้งชีวิต แล้วก็ดิ้นรนมาทั้งชีวิต แล้วก็เหนื่อยยากมาทั้งชีวิต แล้วก็ได้มาสมความปรารถนาแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งก็คือความตาย มันจะพลัดพรากให้เราจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนั้น พลัดพรากฉุดกระชากให้เราจากสิ่งที่เราพยายามมาทั้งชีวิต ที่เรามีอยู่ก็คือ ให้หมดสิ้นไป อันนี้ก็คือความตายมันจะ ฉุดกระชาก ให้สิ่งเหล่านี้ หลุดลอยไป ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งก็คือ ที่พระพุทธเจ้าว่า อริยมรรคมีองค์8ประการ หรือ เป็นทางเส้นเอก หรือเป็นทางของการที่จะไปเดินไปสู่พระนิพพานคือความไม่ตายนั่นเอง อาจจะเป็น เส้นทางแห่งอมตะได้นะครับ คือความไม่ตาย ก็คืออริยมรรคมีองค์8หรือสติปัฏฐาน4ทั้ง4นะฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางของความไม่ตาย เป็น เส้นทางของความที่จะ ความตายไม่สามารถฉุดกระชาก ไปจากเราได้นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ที่ มนุษย์ทั้งหลายปรารถนาหรือว่าคนทั้งหลายปรารถนาส่วนใหญ่ที่เกิดมาในโลกนี้แล้วก็คือ ทรัพย์ภายนอกนะครับ มีงาน มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีคู่ครองที่ดี มีชื่อเสียงที่ดี มี เกียรติยศที่ดี อันนี้ก็คือทรัพย์ภายนอกที่เราหามาทั้งชีวิต หา มาด้วยความยากลำบากทั้งชีวิต ก็จะถูกความตายพลัดพรากไป ถูกความตายกระชากออกไปนะครับ แต่ อริยทรัพย์ภายในก็คือ คุณธรรมที่สูงสุดก็คือเดินตามอริยมรรคมีองค์8และก็สติปัฏฐานทั้ง4ก็คือจะเป็นอริยทรัพย์ภายในก็คือความตายไม่สามารถฉุดกระชากไปได้ ไม่สามารถพรากไปได้ อันนี้ก็จะเป็นอมตะ คู่กับ ชีวิตของเรา คู่กับบุญบารมีของเราตลอดไป นะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะครับ